อีกหนึ่งรุ่นนะครับตัว Revo Smart Cab ตัว Z Edition สองจุดสี่ นะตัวกลางนะครับเป็นตัวเกียร์ธรรมดานะตัวนี้จะสังเกตว่านะครับเป็นกระบะแคปนะ Smart Cab ที่มีความพิเศษนะสวยงามโดดเด่นอย่างยิ่งนะครับเครื่องยนต์ สองจุดสี่ จี ดี Super Power แน่นอนครับเกียร์ธรรมดานะครับคอนเซ็ปต์ก็คือเขาบอกว่าคอนเซ็ปต์ของการออกแบบรุ่นนี้ก็คือสะดุดทุกสายตาในสไตล์สายคอกซิ่งอิมแพคนะโดนใจนะครับไม่มีตกเทรนด์แน่นอนนะครับอุปกรณ์มีอะไรบ้างครับตัวนี้นะสังเกตว่าล้อนะครับเป็นสไตล์เขากวางนะรูปแบบของเขากวางจาก MK Sport นะครับตัว Mark ทู นะครับเวอร์ชันที่สองนะครับซีรีส์ที่สองนะสวยงามทีเดียวนะครับขนาด สิบแปด นิ้วขนาด สิบแปด นิ้วนะฮะกว้าง แปดจุดห้า นะครับส่วน Offset นะครับก็บวก สามสิบแปด นะ อี ที สาม บวก สามสิบแปด ยางจากค่าย Nitto นะครับเป็นรุ่น สี่สองศูนย์ เอส ดี นะขนาด สองสี่ห้า สี่สิบห้า อาร์ สิบแปด ทั้งหน้าและหลังนะครับซึ่งก็จะช่วยให้รถมีการยึดเกาะถนนที่ค่อนข้างดีทีเดียวนะครับ เสริมด้วยนะเรื่องของโช้คอัพด้านหน้านะครับเป็นปรับได้ถึง แปด ระดับทีเดียวนะครับจาก Explorer นะทั้งหน้าและและหลังนะครับนะท่อนะครับเป็น ท่อเลสปลายไดนะครับของไทยเป็นแบบไทยสไตล์ไทเทเนียมทั้งหมดนะครับทั้งเส้นทีเดียว custom ใหม่ทั้งหมดนะครับคอกนะเป็นตัวจากเนี่ยฮะค่าย เอ็ม เค เม้งการยางนะครับเขาถือว่าทำได้สวยงามแล้วก็โดนใจนะชลบุรีจากชลบุรีแน่นอนครับตัวนี้สวยงามโดนใจทีเดียวนะครับแล้วก็ด้านหลังจะสังเกตว่ามีแท่นวางนะครับถังนะ นอสนะครับแต่ว่าเป็นถังหลอกนะครับไม่ใช่ว่าเอามาฉีดใส่นะฮะไม่ได้แรงขนาดนั้นนะฮะแต่ว่าเน้นความสวยงามนะครับโดดเด่นนะครับสองถังด้วยกันนะครับเบรกนะก็เป็น Brembo จานขยายด้านหน้านะครับด้านหน้าก็ดูให้รถอะไรฮะซิ่งก็ต้องเบรกได้ดีเยี่ยมด้วยด้านหลังยังเป็นดรัมเบรกเช่นเดิมนะครับแล้วนอกจากนี้ยังมีเรื่องของการตกแต่งด้วยฝากระโปรงหน้าฝากระโปรงท้ายนะครับเป็นคาร์บอนในสไตล์ของอากานะนะครับแล้วก็ยังมีเรื่องของกระจกมองข้างนี่นะฮะกระจกมองข้างเล็กหน่อยนะครับแต่ว่าสวยงามทีเดียวนะครับเป็นของอากานะนะสไตล์คาร์บอนเช่นเดียวกันนะครับ wrap ทั้งหมดนะสีเขียวที่เห็นนี้ wrap เอาสติกเกอร์นะครับเป็นเขียวคาดลายแล้วก็รูปแบบของการตกแต่งค่อนข้างสวยงามทีเดียวนะครับตัวนี้นะชมก็ได้นะครับในงานมอเตอร์โชว์ครั้งนี้ครับ